เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า สาวฝั่งตรงข้าม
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 เป็นเรื่องของไอ้ตั้มนี่แหละ
ครับ
ตั้มก็ไป อ่าตอนนั้นตั้มเล่นดนตรีที่ รู้สึกจะเป็น อุบลหรืออุดรเนี่ยจำไม่ได้
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมก็ไปหาที่เช่าคราวนี้ไม่ได้ไปอพาร์ตเมนต์แล้วเป็นห้องเช่าที่เป็นบ้านหลังหนึ่งเขาซอยห้องอ่ะ
อ๋อ
ซอยห้องห้องน้ำรวมก็บอกอย่างที่บอกอ่ะเขาไปนักดนตรีต้องจ่ายออกก่อน
อืม
อืม
หาถูกไว้ก่อน
ครับ
เดือนละหกร้อย
อ่า
อยู่กันสองคน ห้องน้ำรวมเดือนละหกร้อย
อันนี้กี่ปีนะคะ
โอ้ต้องมีก็เนี่ยร่วมๆยี่สิบปีเหมือนกันครับ
ถ้าเดือนละหกร้อยนี่ยี่สิบปี
อืม
ฮะเดือนละหกร้อยห้องน้ำรวม
ครับ
อืม
แล้วห้องที่มันได้เนี่ยเป็นห้องข้างหน้าติดถนนเลย
ครับ
ซึ่ง ถ้าเป็นผู้ผมจริงจะไม่ชอบเพราะว่าแดดมันเข้าทั้งวัน
อืม
อืม
แสงมันเข้าทั้งวัน พวกผมนอนกันไม่ได้ แต่มันบังคับให้อยู่ให้ได้ แรกขึ้นไปไอ้ตั้ม ไปกับวิน <coughs> ก็บ่นอุบเลยตั้งแต่ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยมีคนสติไม่ค่อยดี นั่งนอนอยู่ตรงนั้นไอ้ตั้มก็บ่น บ่นแต่ว่ามันซื้อของให้เขากินนะ
อืม
ไอ้ตั้มเป็นคนแบบเนี้ยบ่นเขาแม่งเหม็นว่านู่นนี่นั่นแต่เวลาไปไหนมาไหนก็ติดแซนด์วิชมาให้เขากลับจากร้านเอาข้าวกล่องจากร้านมาให้เขากิน
อืม
ครับ
จนมันไปไปจัดของจัดของขึ้นห้องจัดของเสร็จเปิดม่าน เพื่อเตรียมวัดว่าจะเอาอะไรมาปิดหน้าต่างดี มันเห็นฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายของชำ
อืม
มีพวก แต่เป็นร้านแบบเบ็ดเตล็ดแต่มีพวกผักกาดดองหน่อไม้ดองมี เครื่องดองเครื่องดื่มมีมีทุกอย่างอ่ะเหมือนเป็นร้านเดียวของแถวนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ในหมู่บ้านนั้นมีร้านนี้ร้านเดียวร้านใหญ่
ครับ
ชั้นสอง สายตามันเห็นเลย มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้อง
อืม
มันเห็นแวบได้บอกว่า โคตรสวยเลยเฮียตอนเล่าให้ผมฟังโคตรสวยเลยเฮีย
อืม
เออมันก็บอก คราวนี้มันเลิกบ่นแล้วมันบอกวินกูอยู่เนี่ยอยู่ยาวๆเลย <laughs> บอกวินอยู่ยาวๆเลยได้ได้ได้แล้วแต่มึงเลยตั้ม อยู่กันยาวๆก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วทุกวันไอ้ตั้มพยายามสื่อสารนะเขาเอาไฟฉายส่องไปห้องเขามั่ง <laughs> พยายามเขียนซื้อปากกาเมจิกมาเขียนใส่กระดาษชูมั่ง
ทำไมไม่ข้ามไปหา
ก็เคยเคยไปแล้วแต่ไม่เคยเจอเขาอยู่ข้างล่างเลย
อ่า
แล้ว อาแปะกับซิมอ่ะท่าทางดุหวงลูกสาวมาก
ครับ
อืม
มีลูกสาวคนเล็ก มารู้ชื่อตอนหลังก็ชื่อหมวยเล็ก มันก็ถามมันก็พยายามส่งทางนั้นเขาก็ตอบโต้กลับมานะถามว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยก็รู้ละ เออ ชื่อน้องหนิง ก็ได้คุยมันคุยอย่างนี้ทุกวันนะ บางทีกลับจากเล่นตีตีสามตีสี่มันก็ไปฉายไปส่องห้องเขาให้เขาตื่นขึ้นมาคุยกับมันอ่ะ
อืม
เป็นอย่างเงี้ย จนถึงขนาด มีคืนหนึ่งวินบอกว่าไอ้ตั้มออกไปตอนตีสี่เพราะเขานัดให้มาเจอหลังบ้านไปคุยกัน
อืม
อืม
ไปนั่งคุยกันหลังบ้าน ก็ผ่านไปเงี้ย จนแบบเป็นอาทิตย์เลย มีอยู่วันหนึ่งตั้มเลิกเล่นดนตรีมาตีสองกว่า ไปเคาะร้านเขา ขอซื้อเบียร์ ซิมแกก็โวยวายเลยใครจะขายให้มึงตีสองตีสามมึงบ้าหรือเปล่ามันก็บอก
อืม
คืนก่อนมันยังมีคนขายให้ผมเลยไม่งั้นผมจะมาซื้อทำไม
อืม
อาซิมก็นึกว่าเป็นเด็กในร้านที่เป็นลูกจ้างมาขายให้
ครับ
เขาบอกแต่กูไม่ขายแล้วปิดร้านมึงไปเลยเมาแล้วก็ไปที่อื่น
ครับ
ไอ้ตั้มโอเคกลับขึ้นห้อง กิจวัตรเหมือนเดิมเอาไฟฉายมาส่องฟึบฟึบฟึบสวนสัญญาณ ทางนู้นก็ตอบโต้กลับมาไอ้นี่ก็เลย อยากได้เบียร์สองขวด เขาก็บอกให้มันเดินไปเอาหลังร้าน
อืม
ครับ
มันก็มา เอาให้ ไอ้ตั้มก็ถือเบียร์มาสองขวด
อ่าถือเบียร์สองขวด
<laughs> ช็อต feel ไป ก็นั่งดื่มกัน จนมีคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเดือนเลยวินบอกว่าเป็นเดือนเลยคุยกันเป็นเดือนเลยเฮียแต่ผมไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
ไอ้ตั้มเห็นอยู่คนเดียวผมไม่รู้จะสวยขนาดไหนแต่น่าจะสวยแล้วเพราะหมวยเล็กก็สวยแต่หมวยเล็กมันยังสิบสามสิบสี่อยู่
อืม
อืม
จนมีวันหนึ่งตั้มบอกว่าวิน กูลาออกจากวงได้ป่าวะ
อืม
ถามทำไมมึงไปไหนตั้มมึงไปร้องที่อื่นเหรอ กูนัดกับน้องเขาไปวะกูจะพาน้องเขาหนี
โอ้ย
อืม
ไอ้วินบอกคุกนะมึง
เออ
กูตัดสินใจแล้ว ตั้มบอกกูตัดสินใจแล้วเนี่ยคืนเนี้ยกูจะพาน้องเขาหนี เพราะเขาบอกมาแล้วว่าคืนนี้ยังไงให้ขึ้นไปหาเขาให้ได้ ต้องคืนนี้ยังไงต้องขึ้นไปให้ได้
อืม
ต้องขึ้นต้องขึ้นไปให้ได้คืนนี้
ครับ
พอตีสามปุ๊บไอ้ตั้มจัดแจงเลยปีนบ้านเขา
อืม
ขึ้นจากรั้วข้างบ้านข้ามขึ้นเหยียบกันศาสตร์ขึ้นชั้นสอง
อืม
ขึ้นไปปรากฏไม่ใช่น้องหนิมอยู่เด็กเป็นหมวยเล็กนอนอยู่
ครับ อ๋ออ่าฮะ
แต่หมวยเล็กกำลังโดนแปะ ทำไม่ดีไม่ร้าย
อ่า
อ๋อ
ไอ้ตั้มเห็นก็โดดเปิดหน้าต่างเข้าไปเลยเข้าไปช่วย
อ่า
ครับ
แล้วบอกพอเข้าไปอ่ะห้องนั้นอ่ะมันไม่ใช่ห้องนอน
ครับ
มันเป็นห้องที่เก็บไอ้โอ่งดองหน่อไม้โอ่งอะไรเนี่ยเต็มเลย
เออ
อืม
ไอ้ตั้มก็ตกใจแปะก็ตกใจมึงเข้าบ้านกูได้ไงวะมึงบุกรุกมึงขโมยเหรอ
อืม
โวยวายดังลั่นเลยสักพักหนึ่งลูกจ้างก็วิ่งขึ้นมา เจ้ซิมก็วิ่งออกมาซิมก็ถือปืนไปด้วย แปะบอกยิงมันเลยมันเป็นขโมย ไอ้ตั้มก็ตัวสั่นหมวยเล็กก็ตัวสั่น ตั้มบอกยิงได้ไงเนี่ยแปะมันข่มขืนลูกหรืออยู่เนี่ย
เออ
หมวยเล็กก็นั่งร้องไห้ ไอ้ตั้มพยายามปลอบครับ อันหนิงอยู่ไหนอันหนิงอยู่ไหนอันหนิงอยู่ไหน หมวยเล็กก็เจ้ไม่อยู่นานแล้วเจ้ไม่อยู่นานแล้ว
อืม
ก็ หมวยเล็กเนี่ย บอกว่าเจ้เนี่ยโดนส่งไปอยู่ที่อื่นแล้วในที่เขารับรู้มา
อืม
อืม
เพราะคนแถวนั้นก็พูดกันว่าตอนแรกอ่ะได้ยินมาสองอย่างประมาณว่า ซิมเนี่ยแกห่วงลูกสาวมากไม่ให้ลงมาเจอใครเลย
ครับ ครับ
ไก่อันนึงอ่ะคือเขาส่งไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อืม
เพราะว่าแปะเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้เป็นพ่อเลี้ยง
อืม
เออ
คือมาอยู่เนี่ยแกก็ห่วงลูกสาว ส่งไปอยู่แล้วแต่ไม่มีข้อมูลใดจริงๆเลยเรารู้จากปากหมวยเล็กว่าเนี่ยหนึ่งไม่อยู่แล้ว
อืม
บอกไม่อยู่ไงวะทางเนี้ย ซิมก็จ่อปืนที่ตั้มเลย ไอ้ตั้มก็ทำอะไรไม่ถูกแต่บอกว่าเนี่ยหมวยเล็กก็เข้าไปกอดแม่เนี่ย เนี่ย เนี่ยแปะเขาจะข่มขืนหนูอะไรเงี้ย ซิมแกก็ยืนนิ่งเหมือนไม่เชื่อลูกสาวอ่ะไม่จริงหรอกไม่ต้องโกหกกูอะไรเงี้ย
อืม โอ้ ยเออ
ไม่ยอมเชื่อ ตั้มบอกระหว่างนั้นทำอะไรไม่ถูกมันก็พยายามจะปีนหน้าต่างออก แปะก็ดึงลงมา ก็ยื้อยุดกระฉุดกระชากกันอยู่พักอ่ะ จนแบบลากไอ้ตั้มลงมาได้ไอ้ตั้มก็กิ้งกิ้งไปชนโอ่ง
อืม
โอ่งมันก็ล้มแตก
อย่าบอกนะว่า
แตกมาปุ๊บ ไอ้สิ่งที่อยู่ในนั้นมันมีหน่อไม้ดอง
อืม
กับร่างร่างหนึ่งอยู่ในโอ่ง
อื
อื
ม
ม
หมวยเล็กวิ่งเข้าไปก่อนเลยตั้มบอกว่าร่างนั้นมันเปื่อยยุ่ยจนแบบหยิบติดแล้วอ่ะ
อ่า
เป็นร่างหอหนิม เอานั่นแหละ ตั้มจับหมวยเล็กได้วิ่งออกลงบันไดชั้นสองวิ่งออกหลังบ้านเลย ไอ้แปะกับซิมก็วิ่งตามจะจับให้ได้บอกมันรู้เรื่องว่าแล้ว เอามันให้อยู่ฆ่าไม่ให้ตาย
อืม
โอ
ไอ้ต้องฆ่าไม่ให้ตายเอาให้ตายไอ้ตั้มกับหมวยเล็กเข้าไปอยู่สวนหลังบ้านไปแอบ
้
ตั้มก็หยิบอย่าร้องอย่าร้องอย่าให้มันได้ยินอย่าร้องนะอย่าร้องนะพอตอนนี้หนีก็หนีไม่ทัน แป๊บเดียวเสียงรถตำรวจมา พอเสียงรถตำรวจมานะไอ้ตั้มตะโกนลั่นเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แต่ตอนนั้นมันลืมนึกว่าใครว่าไปแจ้งตำรวจ
เออ
อืม
ตำรวจก็มาช่วยไว้ได้ทำไม คนที่แจ้งตำรวจคือใครรู้ไหม คนบ้า ที่นั่งอยู่อะ
อืม
เออ
เอาไม้ไปทุบตู้โทรศัพท์ให้ตำรวจมา
อืม
เหมือนรู้ว่ามีอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็เข้าไปช่วยไม่ได้
อืม
คนบ้าเนี่ยไปทุบตู้โทรศัพท์เพื่อให้ตำรวจมาที่เกิดเหตุแล้วมันก็พยายามชี้มูชี้ไม้ให้มาตรงเนี้ย
อืม
ไอ้ตั้มได้ยินเสียงตำรวจก็ตะโกนช่วยด้วยตำรวจก็เลยเข้ามา ผลปรากฏสืบไปสืบมาก็คือ แปะเนี่ยมันก็ข่มขืนนี่แหละมันก็ทำเนี่ย จนหมวยเนี่ยท้องไอ้หนิมเนี่ยท้อง
ครับ
อืม
แล้วที่น่าหดหู่กว่านั้นคือ แม่รู้ทุกอย่าง
อืม
รู้เห็นเป็นใจ
รู้ทุกอย่าง จนแบบไม่ให้ไปโรงเรียนไปไม่ได้เพราะน้องท้องแล้วท้องโตแล้วว่า
ท้องโต
มันก็เลยให้กินยาขับ
โอ้โห
น้องเสียชีวิต แล้วตรงนั้นจะเอาศพอะไรไว้ไม่ได้มันก็เลยใส่ไว้ในโอ่งดองกันน่ะ
อืม
แล้วพอเนี้ยทั้งหมู่บ้านอ่ะไอ้ใครที่ไปซื้อหน่อไม้ร้านนี้ก็ เรียบร้อยเลย
อืม
ไม่ได้กินหน่อไม้ที่ดองสด
ไม่รู้ว่ามันโอ่งเดียวกันหรือเปล่า
อืมเขาคงไม่เอาองค์เดียวกันหรอกมั้ง
เออ
แต่ประเด็นคือจิตวิญญาณเขานะเขาบอกว่าให้ขึ้นมาหาเขานะ
ให้ให้ช่วยเขารู้ว่าคืนนี้น้องเขาจะโดนอะไรอ่ะ
อืม
เออให้มาช่วยน้อง
เขาต้องย้ำไอ้ตั้มเขาบอกว่า เขาบอกเลยให้ไปให้ได้นะคืนนี้
อืม
แล้วจะยอมเนี่ยจะไปด้วยเนี่ยยอมทุกอย่างเลยเนี่ย ยังแซวเลยแล้วทุกวันนี้เขาตามมากับมึงวะ มันบอกมันก็ไม่รู้
อืม
สุดสุด
เขาน่าจะแค่อยากช่วยน้องเขาแหละเสร็จแล้วก็โดนจับทั้ง
ทั้งทั้งหมดเลย
ทั้งผัวทั้งเมียเลย
อืม โหเรื่องนี้ทำหนังได้เลยนะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้สุดสุด
จริงอ่ะ เออ
เนี่ยบอกแล้วไอ้ตั้มมันเจอแต่ละอย่างโหดๆทั้งนั้นนะเหมือนที่เล่าให้พี่ฟังเจอจนขนาดติดอ่าง
อืม
เออ
หรอฮะ
จริงจริงจริง
แต่ดูเขาก็เป็นเขาเป็นคนที่หาเรื่องจะเจออยู่
เป็น
ใช่ใช่เป็นคนหา
เรื่อยๆนะ
ใช่
เรื่องถึงเจอเรื่อง
ใช่ใช่ใช่มันมันเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคน ปากไวหนึ่ง
ครับ
แบบ กลางๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ตัวจริงๆมันเป็นคนจิตใจดีนะ
อืม
ไอ้ตั้มเป็นคนชอบช่วยเหลือคนเป็นคนจิตใจดีมาก
ก็เป็นนิสัยนักร้องแหละนักร้องก็จะอย่างนี้แหละ
ครับ แต่ผมมาเป็นถ้าอยู่กับเพื่อน
อืม
อยู่กับเพื่อนจะไม่ค่อยกลัวอะไร
อืม
อ่าถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยแต่ถ้าถ้าคนเยอะเนี่ยเรารู้สึกว่าพลังเราเยอะกว่า
คนเยอะ
อ่า
อ่า แต่ถ้าคนเดียวเรียบร้อยแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยอาจจะเปล่าเหอะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
<laughs> ใครๆก็เป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ฮะ แต่อยู่เพื่อนไม่ค่อยเจอเจอตอนอยู่คนเดียว
นี่ก็ คนเยอะไง
ใช่ครับถ้าอยู่คนเดียวก็เลยเตรียมตัวอะไรเขาล็อกเป้าแล้ว
เฮ้ยของเหียนนี่เรื่องที่เกิดจังหวัดไหนนะอุดร
อุบลหรือดอนเนี่ยผมจำไม่ได้
นานหรือยังคะ
ก็เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
เป็นข่าวไหม
น่าจะเป็น
อืม